สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับจะมาจะพามาดูวิธีจัดการกับเจ้าด้วงมะพร้าวนะครับ เจ้าด้วงมะพร้าวเนี่ยมันชอบมากัดกิน ทลายอ่อนนะครับ หรือว่ายอดอ่อนของต้นมะพร้าวนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยที่ปลูกมะพร้าวต้องเจอแน่นอนนะครับ วิธีที่จะจัดการมันนะครับ ให้ราบคาบไปเลยนะครับ จัดการไม่ให้มันอยู่บนยอดมะพร้าวนะครับ ก็คือทรายนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ทรายนะฮะทรายละเอียดทรายหยาบก็ได้นะครับ ใส่ลงไปตาม ก้านมะพร้าวนะครับ ก้านมะพร้าวใส่ให้เต็มเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าด้วงเนี่ยเจ้าด้วงมันจะคอยไปกัดกินยอดอ่อนนะครับ แล้วก็ทำให้มะพร้าวเราเนี่ย ตายในที่สุดนะครับต้นนี้ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับ เจ้าด้วงเนี่ยคอยแทะคอยกัดกินนะครับ จน ยอดมะพร้าวที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยก็เหี่ยวเฉาไปก็ทำให้การเติบโตของมะพร้าวเนี่ยหยุดชะงักได้นะครับ เจ้าด้วงมะพร้าวเนี่ยเป็น ตัวที่ร้ายกาจมากๆเลยนะครับ ที่มันจะมาคอยจัดการ มะพร้าวของเรานะฮะ วิธีจัดการนะครับนั่นแหละครับคือทรายนะครับทราย ที่มีในบ้านของเรานะครับ เอามาใส่ให้เต็มให้หมดเลยนะครับ ยัดลงไปตาม ก้านมะพร้าวตามกาบมะพร้าวนะครับ ยัดให้เต็มนะฮะเพราะเจ้าด้วงเนี่ยถ้าเกิดเจอทรายเนี่ยมันมุดทรายขึ้นมาไม่ได้นะหรือทรายอัดแน่นเพียงพอนะครับ ก็จะทำให้ตายได้นะครับ เจ้าด้วงตายได้ต้นนี้นะเจอหนักเลยนะครับ เจอเจ้าด้วงมะพร้าวเนี่ย มันกัดมันกินนะจน ยอดอ่อนหรือว่าทลายอ่อนนะครับ ที่กำลังขึ้นมาเนี่ยกำลังเติบโตงอกขึ้นมานะครับ โดนมันจัดการนะครับ จนราบคาบเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้สังเกตนะครับ พอมารู้อีกทีนะครับ ก็มันก็กินไปหมดเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ยทลายเนี่ยครับทลายอ่อนที่กำลัง แตกออกมานะครับกำลังงอกออกมาเนี่ยกำลังที่จะให้ลูกมะพร้าวนะฮะมันก็จัดการกินจนหมดเลยนะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มาดูแลมัน นะครับ ไม่ได้มาดูแล อย่างเต็มที่นะครับ และวันนี้มาเห็นพอดีนะครับ ก็เลยจัดการเอาทรายไปอุดเลยนะครับ